วันนี้จะมาสอนการเล่นสไนเปอร์ยังไงให้สมจริง ไปดูกันเลย แล้วก็ต้องไปกับคู่หู buddy ของเรา เอ๊ะ แต่ว่าศัตรูมันอยู่ที่ไหนกันนะ และเราก็ต้องหาสิ่งที่จะพรางตัวได้นั่นคือ พุ่มไม้หรือพุ่มหญ้า มาช่วยเราพรางตัวได้ดี
Противник обнаружен! Смена магазина.
และร่างกายเราจะต้องโผล่ไปให้น้อยที่สุด เราจะต้องย่องไปเบาๆ เพื่อศัตรูจะได้ไม่รู้ตัว <laughs> การได้เปรียบที่สุดคือการอยู่บนที่สูง เท่านี้เราก็จะมองเห็นศัตรูทุกคนแล้ว <laughs>
Противник уничтожен!
เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ